สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ Bitcoin ติดลบนะ ดูหน่อย ย่อนะเห็นไหมเห็นไหมทำจุดสูงสุด 69 แล้วก็ย่อลงมานะ มาดูเหรียญหน่อยวันนี้เหรียญลงกันเยอะเลยอ่ะเหรียญชิบะก็ความจริงเหรียญชิบะไม่ได้ลงนะ เหมือนกับมันขึ้นไปแล้วมันลงมา <coughs> เหรียญชิบะไม่ได้ลง ก็เหรียญหมาก็ยังวันนี้พักก่อน <laughs> มันขึ้นมาเยอะแล้วโอ้ Luna ตัวเกาหลีอ่ะขึ้นเยอะนะ Luna เกาหลีขึ้นแล้วย่อหน่อยนึงแต่ก็ถือว่าเยอะนะขึ้นตั้ง 44% น่ะ ตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยเสี่ยงอ่ะ Luna เกาหลีไม่ค่อยอยากเล่นเลย ไม่ค่อยอยากแนะนำให้เล่นเลยเพราะว่า มันเป็นเหรียญไม่เหรียญเน่าๆอ่ะ คือไปซื้อ Luna C ดีกว่าเก็ง Luna C ดีกว่าถ้าเลือกระหว่าง Luna C กับ Luna เกาหลีนะเลือกตัวเนี้ย Luna C ดีกว่าเพราะมันเป็นของ Binance ไงเราเล่นแอป เราเล่นอะไรนะเหรียญของ Binance ไง ใช้โปรแกรม Binance ไง มือถืออ่ะ เห็นปะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ Luna C เนี่ยขึ้น 8% นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่ Uniswap นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ใช้ได้เลยขึ้นไป45บาทเนี่ยได้เห็นมีโอกาส <coughs> คืออยากจะบอกว่าในภาพรวมตอนเนี้ย ถ้าใครอ่ะจะซื้อเหรียญอ่ะ ต้องดูต้องประเมินว่าเป้าหมายเราคืออะไรอ่ะ ถ้าเป้าหมายเราสมมติซื้อแล้ว เหมือนกับว่า 100,000 อ่ะ ยกตัวอย่างนะ 100,000 จะเอาแค่ 200,000 อ่ะซื้อบิตคอยน์ไปก็ได้ ซื้อ ETH ไปก็ได้น่าจะได้อยู่ 2-3 เท่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะหวังมากกว่านั้นอ่ะ 100,000 จะกลายเป็น1 ล้านอ่ะเหรียญ BTC อ่ะมันก็จะยากหน่อยนะเพราะมันเหรียญใหญ่อ่ะ มันจะยากหน่อยก็อาจจะต้องไปเอาเหรียญ ICP เนี่ยก็อาจจะได้นะ1เหรียญอ่ะอาจจะได้อยู่ น่าจะได้อ่ะ10เด้งอะไรเงี้ยเสี่ยงหน่อยอะไรเงี้ย หรือจะเอาไปเหรียญถ้าเก่งหน่อยก็อาจจะเป็น อย่างโซไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่า มันผมว่ามันได้ประมาณ3เด้งอ่ะถ้าพูดตามความคาดการณ์นะ อย่างกาล่าเนี่ยโอเคอาจจะ10เด้งอาจจะเป็นไปได้เพราะ10เด้งก็อาจจะขึ้นมันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันอยู่ที่เป้าหมายเราไงถ้าเราจะเอาสูงอ่ะเราก็ต้องไปซื้อเหรียญเล็กๆไว้เก็งกำไรอะไรเงี้ยเหรียญชิบะเนี่ย10เด้ง เป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้นะชิบะนี่ก็ซื้อได้มันถึงมันจะขึ้นมาเยอะแล้วผมว่ามันไปได้เหรียญอย่างเงี้ย มีสิทธิ์10เด้ง5เด้งอ่ะ5เด้งมันขึ้นมาเยอะแล้วก็5เด้ง อย่าง Luna C เนี่ย10เด้งอ่ะพอได้เลยอ่ะเป็นไปได้เลยไม่ได้ยากเลย เนี่ย Luna C ก็ลองดูได้นะ แต่ต้องอยู่ที่เป้าหมายเราถ้าเราเอา10สมมติ 100,000 จะเอา1 ล้านอ่ะต้อง Luna C อะไรเงี้ยแล้วจะไปซื้อบิตคอยน์มันก็ได้แค่เด้งเดียวอะไรเงี้ยก็อยู่ที่เป้าหมายเรานะเหรียญด็อก หรือเหรียญล็อกก็ได้เหรียญล็อกก็5เด้ง6เด้ง7เด้ง10เด้งได้หมดอะ <laughs> ได้หมดอะอยู่ที่เป้าหมายแล้วนะลองดูแล้วกันนะที่ประมาณคาดการณ์นะเพราะฉะนั้น Luna ตีอะมันขึ้นมาจุด2 2 0นะมันยังขึ้นได้อีกเยอะ ประเมินไว้ขึ้นได้อีกเยอะประเมินจากประสบการณ์นะไม่ต้องมาดูตีกงตีกราฟอะไรมากหรอก ดูคร่าวๆดูพฤติกรรมมันก็รู้แล้วดูวิธีการเพราะว่า เวลา เหรียญนะมันก็เหมือนกับเป็นเงินทุนอ่ะมันเป็นเงินทุนอ่ะก็คือว่า มันจะซื้อเหรียญหลักก่อนนะมันเหมือนว่าเหรียญหลักอ่ะมันจะขึ้นก่อนพอเหรียญหลักขึ้นเสร็จแล้วอ่ะเงินทุนมันแบบไม่ใช่ว่า มันจะขึ้นพร้อมกันหมดอ่ะมันไปไม่ได้มันต้องขึ้นมันเหมือนกับว่ามันต้องแบบแยกประเภทขึ้นอ่ะ เหรียญหลักขึ้นก่อนเหรียญหลักขึ้นเสร็จเหรียญเล็กตามมาอะไรเงี้ยเหรียญเกมอะไรเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันคุณต้องเก่งให้ถูกอ่ะเหรียญตระกูล หมาขึ้นอะไรเงี้ยมันต้องเป็นมันเป็นเทรนอ่ะมันเป็นกระแสอ่ะ แต่เหรียญหลักอ่ะมันต้องขึ้นก่อนอยู่แล้วพวก BTC อ่ะ ETH อ่ะมันขึ้นก่อนอยู่แล้วเห็นไหม ขึ้นก่อน แล้วก็เหรียญอื่นๆอ่ะเหรียญเล็กๆอ่ะอย่างกาล่าเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้ขึ้นตอนนี้แต่มันจะขึ้นไปปลายขาลงไปปลายขาขึ้นแล้วอ่ะมันค่อยมาขึ้นทีหลังอะไรเงี้ย หรือเหรียญเก็งกำไรอ่ะมันจะประมาณนี้นะเพราะนั้นบางทีอ่ะเราซื้อเหรียญบิตคอยน์หรือ ETH ไปก่อนก็ได้ในช่วงขาลงอ่ะ พูดถึงนะ แล้วก็พอพวกนี้มันขึ้นแล้วอ่ะแล้วก็ขึ้นประมาณนึงแล้วอย่างขึ้นถึงตอนนี้เราก็ขายพวกบิตคอยน์ ETH อ่ะแล้วมาซื้อเหรียญเล็กก็ได้ <laughs> อย่างนั้นก็ได้ มาเก็งเหรียญเล็กๆอ่ะเหรียญหมาเหรียญอะไรเงี้ยได้อยู่ให้มันขึ้นมาให้สุดก่อนแล้วให้มาซื้อตัวอื่นทีหลัง พวกเหรียญเล็กๆทีหลังอะไรเงี้ย แล้วก็ ไปดักจังหวะให้ดีๆนะ ขาขึ้นสุดตรงไหนต้องขายให้ไม่รีบถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็นขาลงเมื่อไหร่ต้องรีบขายก่อนนะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันลงอ่ะ มันลงยาวนะบอกเลยพวกเหรียญอ่ะลงทีประมาณ มี100ลงมาเหลือหนึ่งได้อ่ะเอาเงี้ย <laughs> ต้องเวลาขาลงอ่ะต้องอย่าไปถือนะเพราะว่าส่วนตัวเคยโดนมารอบนึงนะไง ถือเหรียญเนี่ยแต่โชคดีที่ว่า เราอ่ะเหมือนกับว่า เรามีเงินทุนอย่างอื่นไง มาหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดช่วงขาลงอ่ะ พอหยอดถึงจุดสูงต่ำสุดแล้วใช่ไหม แล้วก็ถือเลยอ่ะถือจนมันเป็นขาขึ้นจนตอนนี้ก็คือกลายเป็น3 300,000 3,300,000นะ จะเป็น3,300,000แล้วก็เท่ากับเมื่อวานนั่นแหละ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาดูเหรียญโอ้โหเหรียญชิบะนี่ขึ้นมาเป็นอันดับที่3นะอีกหน่อยอ่ะผมว่ามันแซง BTC แน่เลยเนี่ย แต่เผลอแซงโซได้ด้วยแป๊บเดียวเอง เนี่ยไม่นานเลยนะ สำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องเหรียญน่ะว่าเป็นยังไงภาพรวมอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะอธิบายให้ฟังแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอก อธิบายว่าประสบการณ์การดูเหรียญการซื้อเหรียญการอะไรอย่างเงี้ย การบริหารเงินทุนยังไงอะไรเงี้ย คิดไม่ค่อยออกอ่ะก็คือคิดไปพูดไปอะไรเงี้ยคิดเรื่องไหนได้ก็พูดเรื่องนั้นน่ะ นั่นแหละ <coughs> แล้วก็เราก็มองยังไง ก็ถามว่าตอนนี้3 ล้านเราพอใจไหมเราก็พอใจแล้วแต่รู้สึกว่าเราอยากจะได้มากกว่านี้ <laughs> 3 ล้านเราพอใจนะแต่เรารู้สึกว่ายังอยากได้สัก5 ล้านตอนแรกอะตั้งเป้าไว้5 ล้านอะ ตอนนี้ก็5 ล้านอาจจะไม่พอแล้วอยากได้10 ล้าน <laughs> เดี๋ยวพอไปถึง10 ล้านอาจจะได้อยากจะได้สัก50 ล้าน <laughs> เหมือนยิ่งมันขึ้นยังยิ่งโลภไงไม่รู้อะเราอะ <laughs> แต่มันเป็นเกมช่างมันเถอะโอเคไปละตัดคลิปก่อน